อื้อหือ กรรมวิธี การหมักไก่ รสชาติไม่ต้องพูดถึงครับผม มีแต่ไม้ใหญ่ๆเลยแพรวาทำ น่ากินมากๆ สีสันดู จัดแต่งเรียบร้อยแล้ว อือหือ
ดากโตนๆเลยพี่น้อง
ดากต้นๆเลยครับผม
แจก
แจกครับผมวันนี้แจกขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี มากๆครับผมที่ช่วยสนับสนุน เอ็นดูครอบครัวของเรานะครับ ช่วย ซื้อ ถึงเพิ่นสิบ่ได้กินแต่ว่าเพิ่นก็ซอย
เพิ่นก็ แม่น
ซื้อซอยสนับสนุน เฮา
สนับสนุนครอบครัวเราแหน่
ให้เฮาทำมาหากินได้ เนาะ ก็กราบขอบพระคุณเพิ่นหลายๆครับผม ไปมีวิธีการหมักเนาะเดี๋ยวแพรว่าสิ เสียบไม้แล้วก็จั่งสิไปย่างเนาะพี่น้องเนาะ
จ้ะ
อ่ะ เดี๋ยวหมักไปสักครู่ก่อน โอเคครับผมเดี๋ยวเพิ่นจังจะมาเสียบไม้เดี๋ยวเราจะไปเมืองย่างนำกัน นี่ละ ว้าว ปิดไว้
ไปจักพัก
ไปสักพักหนึ่งให้มันเข้าเนื้อเข้า
หนังก่อน
ครับ ยังไม่ได้เสียบไม้ถ้าเสียบไม้ออกมาแล้วโอ้โห
สวย
เต็ม เต็ม
สองกะละมัง
เต็มสองกะละมังนะครับผม น่าได้เวลา ใส่ไม้หีบแล้วพี่น้องนี่ วันน่ะ สวดโจโคโจโค แล้วก็ หมุนลวดใส่ไม้หีบ ไม้หีบก็ แช่น้ำ ไว้ครับผม ไม้หีบ พ่อบ่ล่ะแม่ไม้หีบ พ่ออยู่ดอกเนาะ เธอหน่อยต้องไปแล่นไปซื้อไม้หีบมาให้เด้นี่ถ้าบ่พอ แต่ว่าก็ หลายอยู่พี่น้องอู้นะ อืม อืม ซื้อมาจากร้อยเอ็ดผู้ได้ไม้หีบนี่ ครับ ทุกขั้นตอน ลวดแข็งโพดบ่แม่ ลวดอ่อนๆ มันมีเบอร์อ่อนกว่านี้บ่วะ ฮะแม่
จักเด้
แต่ว่าลวดแข็งว่าซั่น อ่ะพี่น้อง เดี๋ยว ก็เหลือการย่างเนาะ ครับ โอ้แล้วแล้วบ่แม่ แล้วแล้วบ่
แล้ว เจ้าดังไฟหรอ
ฮะ
เจ้าดังไฟหรอ
ตังเลยบ่
ดังเลยแหล้ว เจ้าสิดังยามใดคัน
<laughs> เอาเดี๋ยวจะหน่อยไปดังไฟให้แพรวาก่อนพี่น้อง เดี๋ยวย่างไปเลยครับผม เจ๊เขาเจ้าจังได้กินของ แซ่บๆอืม ถ้าเราไปย่างอยู่พุ่นเดี๋ยวมันบ่ทันนะพี่น้อง ย่างให้เพิ่นหอมๆไปเลยครับผม อ่ะ เดี๋ยวตัวหน่อย โอ้ สุดยอด อืม ไอ้สองกะละมัง
อืม สองกะละมังใหญ่
ครับ เราไปย่างกันเลย เดี๋ยวเป็น <laughs> เมียบอกไปย่างบ่ทันดังไฟให้เมียอยู่ จักขาเฮ็ดหยังอยู่ ลงย่างแล้วพี่น้อง ทำการบรรเลง ทำการบรรเลงแล้ว ให้กี่เท่าอีกป่ะแม่
อืมมันแห้งก็
อ่ะยก
ปุ่นอ่ะ ไหมแล้ว
เออ
อืมอืม
เอ้าเสียงผู้ใดย่างมา ลูกสาว
แพทองธาร
อันนี้ในกะละมัง กะละมังมีอีกพี่ ปิดไว้ครับผม กันแมลง เดี๋ยวเขาย่างใจเย็นเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเขาจะไปแจกน้ำกัน เดี๋ยวกุ้มไฟแพร่ว่าก่อน เดี๋ยวเราไปอาบน้ำอาบทาก่อน อืม เฮ็ดแต่เช้าๆพุ่น เดี๋ยวตอนไหนสิ ย่างแล้วตอนไหนจังสิอาบน้ำ
ไปแจกไปแจกก็ขอให้สวยๆนะแม่
อืม ครับผม นี่ น่ากิน น่ากิน เดี๋ยวไปเก็บบรรยากาศ หอมๆแซ่บๆนำกันครับผม ย่างอยู่บ้านเลย ถ้าไปย่างอยู่พุ่นย่าน
ย่างบ่ทัน
มันบ่ทันครับผม
คนก็สิลืมลำลืมย่านเขาเจ้าได้ไม้ดิบไป
อืมญาติก็เจ้า
เดี๋ยวเขาเจ้าคิดว่าว้ายย่างไก่ให้ก็บ่สุกคิดว่า
อืมเราต้องเฮ็ด ดีๆครับผม เอาโอเคตัวหน่อยขอย่าง ให้แพรวาไปอาบน้ำก่อนพี่น้อง สวัสดีครับ เดี๋ยวจังไปเบิ่งบรรยากาศ นำกันครับ ย่างไปเรื่อยๆครับผม อีก หลายเติบอยู่
แม่ขอตังสีม่วงหน่อย
โอ้ขอตั้งสีม่วง
ขอตังสีม่วงหน่อย
ตั้งอะไรสีม่วง
ไปใส่ละ ย่างขึ้นแล้ว ฮ้อนครับ ย่างไก่ย่ำ เที่ยงนี่มันฮ้อน หอมๆเลยครับผม เดี๋ยวไปแจกกันครับผมหลังจากที่แพรวาย่างเสร็จเรียบร้อย
อยากกิน
แต่ง อยากกินเหรอ อยากกินแม่เดี๋ยวให้แม่เอาไว้ให้นี่ครับผม ครับผม ย่างโอ้ชัวสิแล้วครับผม ใส่ นี่ครับผมเดี๋ยวนำไปแจกด้วยกัน หุ่นนี่นี่เตรียมการแล้วใส่แว่นตาพร้อม นะ ไปแล้ว ไปเดินทางกันไปแจก ไปแจกไปนำทางพร้อมพี่น้อง
พ่อไผก็แจก
ฮะ
พ่อไผก็แจก
ครับผมเพราะว่าเพิ่นได้ ให้แจกแล้วไหม หมดเร็ว
ใครอยากไป
ก็ได้บุญเร็ว
มานั่งบนนี้ไหม
เออไปให้เนเน่เป็นคนแจกให้นะ
นี่เป็นคนแจกนะ
เออไป แล้ว เดี๋ยวแพรวาก็เอาไปแจกเป็นอยู่บ้านละแม่ ยานั่ง
โอ้โหรถเล่น
ให้ยานั่งครับผมผู้เฒ่า แพรวาก็เอาไปให้เพิ่น ให้ผู้เฒ่าบ่แม่นว่าให้เพิ่นย่างมาเอาเด้ นี่ครับผม ครับแม่ วันนี้เพิ่น เออ
บอกเราอยู่
เออเพิ่นบอกเพิ่นว่าล่ะเออ ตาหน่อยเป็น สะพานบุญให้เพิ่นซื่อๆอืมเพิ่นเหมาโอ้ยเพิ่นซอยซื้อ ลูกไป ได้สุดโกโกวาพร้อมเด้บ่ธรรมดา อ่า มาให้ยาย โอ้นางหันพี่น้องใต้ตาเนี่ย ให้ยายครับผม คนละไม้สองไม้ไป สิได้กันทุกคน
ไปลงไปนั่งปุ๊บ ยังนี้
เชิญเลยครับ เพิ่นซอยข่อยเสื้อ เออ
จ้า
ครับ เออ เพิ่นซอยซื้อแหม
คนซอยซื้อ
เพิ่นเลยให้ย่างเออ
นี่นาละก็แล้วบอกพากันมาย่างนู่นนี่
เออ เอาแม่มาเอาแม่
แน่ๆเอามาเอามาเอาลูกมาเอาที่ท้ายลูก
ครับ
ที่พอลงลงมา
บ่ได้ขาย
ลงมาลงมามามาลงมาแม่ละมุนันมาถ่ายรูปลงมาอีวน
<laughs> ฟรีครับ
ลุมครับลุมครับ
หลาน
ลุมครับ
ครับ
เอางุนลงมางุน
เออยาย
นี่นั่นแม่
ครับ ย่างใหม่ๆครับครับได้แล้วแม่
เลื่อนลงมาเอา
ได้เลยครับยาย ยาย
เดี๋ยวนั่นแม่แพ้น่ะ
ยาย
เอาให้องุ่นแน่
ยายมาเอาไก่
แพ้มาหันปะ
ไม่ทักเอาไก่ มา เอาแล้วก็มามาเลยมา ครับไก่ย่าง
คนจะเลื่อนแล้วลงรถไปไหนเนี่ยมาให้เรา
ครับ
มาจะไปคนจะเลื่อนแล้วลงรถไปไหน
โอ้ แม่เอาไปให้ยายนั่นนะ เออ
จ้า
ครับ แจกแจกครับ
ขอบคุณครับไปหันหน้าไปขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ยายมาเอาไก่
คุณคุณคุณ มาเวลามา
โอเคครับไปก่อนครับเนี่ยแจก แจกให้เพิ่นครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวจักใหม่ละแม่ เอาไป เอาไปให้หน่อยนั่น พุ่นก็นั่งอยู่พุ่น เออไปแจกให้หมดครับผม
ไปเรียนโรงเรียน
เพราะว่าเพิ่นบอกให้แจกแล้วเนาะ ไป
อยากเรียนโรงเรียน
ไปก่อนพี่น้อง เดี๋ยวกันสิ โอ้ ลุ่มค่าเดียว ครับไปแจกไป
ไปเรียนโรงเรียน
ย่างใหม่ๆก็ขอขอบพระคุณเพิ่นที่อุดหนุน ตาหน่อยกับแพรว่า ให้เพิ่นรวยๆขึ้นไปครับผมนี่นี่จะไปไหน
เรียนโรงเรียน
โอ้เดี๋ยวแจกของเสร็จก่อน เดี๋ยวรอไปแจกของก่อน
ที่โรงเรียนนั้นน่ะมัน
ครับ
มันมีให้โดดเรียนด้วย
อืม <laughs> ยิ้มหวานจัง เดินทางกลับแล้ว พี่น้อง เดี๋ยวนี้ไปให้ยายเหลือสองไม้
ยายเราตาบอด
ฮะ
ยายเราตาบอด
เออยายหีน้าตาพอดีครับผมเดี๋ยวไปให้เล่าครับผม
ไม่รู้เลยป่ะ
ให้หนูอยู่ <laughs> นี่นี่มาบ่ให้หนูได้บ่อย
ลูกกับญาติก็ไม่ได้กิน
ย่านจะบ่ได้กิน แม่เก็บไว้ให้อยู่ แม่เก็บไว้ให้สองไม้อยู่กะขอขอบพระคุณพี่สาวผู้ใหญ่ใจดีเนาะ
จ้าที่เพิ่นซอยอุดหนุน
ที่เพิ่น ซอยอุดหนุนให้ตาหน่อยไป ให้ตาหน่อยมีรายได้มื้อนี้เนาะกะขอขอบคุณขอบคุณครับผมกะสิแจกแจกหมดแล้วล่ะอันนี้ก็สิไปแจกยายที่เพิ่นตาบ่ดีเนาะก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงร่ำๆรวยๆยิ่งๆขึ้นไปเด้อพี่น้องเด้อเด้อพี่เด้อสวัสดีครับ เดินทางกลับบ้าน เดี๋ยวจะเอานี้ไปให้ยายครับ